สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมา Review Rubik จากต่างประเทศลูกแรกของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันเลยนะครับ และนี่ก็คือเจ้ารูบิกนะครับ กล่องรูบิกสิ อันรูบิกนี้ชื่อว่า Rubik Tower 2x2x4 นะครับ 2x2x4 ก็คือครับไม่มองข้างล่างนะฮะ อันนี้ก็คือ 2x2 ใช่ไหมครับ แล้วข้างล่างก็เป็น 2x2 งานหนึ่งนะครับ ข้างๆนะครับ ข้างหลัง ข้างหน้า เอ้ยข้างบน ข้างล่างนะครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับ เพราะผมอ่านไม่ออกครับผม ตรงนี้ก็เราจะเปิดออกมาครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเน้นๆเลยนะครับ ซึ่งผมไม่อ่านนะครับ เพราะผมอ่านไม่ออกนะครับ และนี่ก็คือเจ้ารูบิก นะครับ และนี่ก็คือด้านบนนะครับ ที่เราให้ดูไปเมื่อกี้ แล้วเราก็ถึงเวลามาเปิดนะครับ 3 2 1โอ้ เราจะเทออกมาครับ โอเค วิสภาพดูแปลกนะ และนี่ก็คือเจ้า Rubik Tower 2x2x4 นะครับ แล้วก็จะเปิดนะครับ ตื่นเต้นโอ้โห และนี่ก็คือเจ้า มอเตอร์ไซค์ เอ้ยไม่ใช่ และนี่ก็คือเจ้าคู่มือนะครับ ยังไม่เปิดให้ดูนะครับ มาถึงพระเอกของเราแล้วนะครับรูบิก มันลื่นนะ มันเป็นของสะสมมากเลยนะครับ ผมว่ามันเป็น2x2 เอ้ยไม่ใช่ มันเป็น รูบิกที่น่าสะสมมากเลยนะครับ ดูสิ แล้วก็ลักษณะก็ติดลื่นใช้ได้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากเอามาสะสมนะครับ ราคาลูกนี้อยู่ที่370 บาทนะครับ ตรงนี้มีโลโก้รูบิกด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ มาที่คู่มืออันเดิมของเรานะครับ ก็ โอ้ย ตุน อุ้ย เลยแกะ กางออกมานะครับ ชิบ ข้างหน้านะครับ เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือเจ้ารูบิกตัวนี้เป็นรูบิกสะสมดีมากๆเลยนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำการ ทำคลิปรีวิวแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ